ชูสามนิ้วคืออะไร หลายคนคงได้ทราบและเห็นข่าวที่เป็นเทรนด์ในช่วงนี้ คือการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอก หรือประชาชนปลดแอก และกลุ่มนักเรียนนักศึกษาในหลายๆโรงเรียน ได้มีการแสดงออกสัญลักษณ์ด้วยการชูสามนิ้ว มีนิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง ซึ่งให้ความหมายว่าการแสดงออกครั้งนี้ คือการต่อต้านการคุกคามประชาชน และไม่เอาเผด็จการนั่นเองค่ะ แต่การชูสามนิ้วนั้นไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกในปีนี้นะคะ เพราะก่อนหน้านี้การใช้สัญลักษณ์ชูสามนิ้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อต่อต้านรัฐประหารและการใช้อำนาจของคสช.โดยให้ความหมายว่าสันติภาพ เสรีภาพ และพลาดอนภาพนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ฝั่งของรัฐบาลได้มีการโพสต์ในโซเชียลมีเดียอย่าง Twitter เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาที่ผ่านมา ของศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ โดยมีการโพสต์ภาพชูสามนิ้วว่า ความหมายมาจากคำปฏิญาณของลูกเสือสามข้อ จงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยในภาพระบุว่าข้าสัญญาว่าข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ และข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ นี่คือของฝั่งรัฐบาลนะคะ ที่เชื่อว่าการชูสามนิ้วนั้นคือคำปฏิญาณตนของลูกเสือสามข้อนั่นเองค่ะ นอกจากทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ การชูสามนิ้วยังนำมาจากการแสดงออกสัญลักษณ์ในภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games ที่มีตัวละครเอกของเรื่องได้มีการชูสามนิ้ว เพื่อให้ความหมายว่าขอบคุณ สรรเสริญ และลาก่อน ซึ่งถูกนำไปใช้ในการต่อต้านอำนาจของผู้ปกครองนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามที่มาของการแสดงสัญลักษณ์ชูสามนิ้วที่แท้จริง นั้นเกิดมาจากประวัติศาสตร์การปฏิวัติฝรั่งเศสในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งมีความหมายโดยในว่าเสรีภาพ เสมอภาพ ภราดรภาพ ซึ่งถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญของฝรั่งเศสในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะคือความหมายของสัญลักษณ์ชูสามนิ้วว่าหมายถึงอะไร ก่อนลาจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ